โอเคครับ วันนี้อยู่ผมบิ๊กนะครับ วันนี้เราจะมารีโนเวทตู้เล็กนะครับ ให้กลายเป็นตู้สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาฟิวเจอร์บอร์ดอันนี้มาเทียบนะครับ ว่าเข้าได้หรือเปล่า เออถ่ายมือเดียวนะครับ ต้องขออภัยนะครับ อ่า พอดีทั้งสองด้านนะครับ อ่ะ ที่เหลือเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะต้องเอาไปตัดนะครับ อ่ะ อันนี้ผมใช้เป็นการพากทับแทนนะครับ ถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนยังไงขออภัยด้วยครับ อยู่ที่โรงเรียนนะครับ อ่า อย่างนี้ เข้าได้พอดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตัดกันนะครับ ขอ ออกก่อนแป๊บนึง โอเค งั้นผมขอนำมันไปตัดสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ โอเค ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เราก็จะใส่ลงตู้นะครับ ยัดลงตู้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาหินทับนะครับ ใครที่ดูคลิปที่แล้วก็จะเห็นนะครับว่า ตู้ก่อนรีโนเวทผมมันหน้าตายังไงนะครับ ตู้มันมันเตี้ยไปนะครับ ปลามันก็อาจจะ อยู่ได้ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะต้องทำแบบนี้นะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอามันขึ้นไปวางนะครับ โอเค ก็ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ กดให้มันลงนะครับ อ่า ก็จะลงได้แค่นี้นะครับ งั้นก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอไปตัก โอเคครับ ผมไปตักมาแล้วครับ งั้นผมขอเทนะครับ อันนี้ขันแรกนะ โอเคนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวผมขอเทน้ำก่อนนะครับ ก็ตรงส่วนนี้ก็เทเข้าไปเลยครับ หก โอเค ผม อาจจะเป็นมุมมองที่เวียนหัวนิดหน่อยนะครับ ก็จะ ขอเติมน้ำให้เต็มก่อนนะครับ ต้องค่อยๆเติมครับ ไม่งั้นมันช่วงนี้เสียงรบกวนอาจจะเยอะหน่อยครับ โอเค โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวจะใส่ หินก่อนนะครับ โอเค เมื่อกี้เพิ่งเอาขันไปเก็บนะ ขอเทก่อนนะครับ ก็ ใส่หินไปเลยได้ ใส่หินไปทั้งหมดได้เลยนะครับ อย่าเหลือนะครับ มันเปลืองครับ เหลือไว้มันก็ไม่ใช้ทำอะไรครับ ก็เทไปให้หมดเลยครับ โอเค นี่ครับ เทไปให้หมดแล้วค่อยเกลี่ยมันให้เป็นจุดๆนะครับ อ่า โอเค วางก่อนนะครับ แล้วเราเอามือเกลี่ยได้เลยนะครับ เนี่ยครับ อย่างนี้เลยนะครับ อ่า มันเป็น หินที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็ใช้ได้ครับ โอเค นี่นะครับ โอเคครับ งั้นเราก็เกลี่ยให้ทั่วนะครับ ให้มันพอดีผิวน้ำนะครับ ข้างบนผมจะให้กบอยู่นะครับ ส่วนข้างล่างผมก็ให้ปลาอยู่ไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมค่อยเอา ไม้มาใส่เพิ่มครับ อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมลืมอะไร ลืมติดไอตัว ลืมเจาะรูตรงที่ให้ปั๊มน้ำมันขึ้นมา พ่นน้ำเป็นน้ำพุนะครับ ไม่เป็นไร ใส่ตรงนี้ก็ได้ เกลี่ยหินออกนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะติดหินนะครับ แล้วปั๊มน้ำมันจะไม่แปะนะครับ ตัวจุกมัน จุกแปะมันจะไม่แปะนะครับ โอเค เกลี่ยหินออกนะครับ ติดไปแล้วมันก็จะแน่นมากครับ โอเค เกลี่ยอย่างนี้นะครับ เกลี่ยหินออกไปห่างๆนะครับ อ่า ก็ได้ประมาณนี้ก็น่าจะพอนะครับ โอเค งั้นก็จะเอานี่ไปแปะนะครับ แปะลงไปนะครับ อย่างนี้นะครับ อืม ก็ประมาณนี้ครับ น้ำไม่ต้องลึกมากหรอกครับ ใส่หน่อยเดียวแหละ อย่างนี้ครับ เพราะน้ำพุมันจะได้พุ่งขึ้นมาได้ครับ อย่างนี้นะครับ อ่า มันก็จะเป็นคลื่นนะครับ อย่างนี้นะครับ พอมันเป็นคลื่นอย่างนี้ก็สามารถเอาสัตว์เลี้ยงเราใส่ลงไปได้เลยนะครับ พอสัตว์เลี้ยงเราใส่ลงไปก็ เดี๋ยวผมขอใส่กันนะครับ อ่า ส่วนกบมันก็จะอยู่ข้างบนอย่างนั้นแหละครับ มันจะไม่ลงไปข้างล่างนะครับ โดยสัญชาตญาณของมันแล้วมันไม่ลงครับ อืม ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เมื่อใส่ลงไปแล้ว ส่วนปลาก็จะไปว่ายเล่นข้างล่างได้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาขอนไม้มาใส่นะ แล้วพอขอนไม้แห้งก็จะเป็นเหมือนอุโมงค์เป็นโพรงให้กบอยู่นะครับ มันจะมืดๆนะครับ เพราะกบมันชอบที่มืดนะครับ โอเค ใส่อย่างนี้ เอา เอา เอาปืนดูด อย่างนี้ อ๋อ งั้นขอใส่ไปนึงนะครับ อืม ใส่ มันใส่ยากนะครับ โอเคนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ บางครั้ง อ่ะ ผมขอเทหินให้เกลี้ยงนะครับ โอเค อย่างนี้นะครับ เคาะไปนะครับ ลงให้หมดนะครับ โอเคไหมครับ อืม ประมาณนี้นะครับ เขย่าเลยครับ โอเค โอเคนะครับ แล้วก็ อืม ขอไปหยิบหลอดกันนะครับ โอเค เดี๋ยว เนี่ยครับ เดี๋ยว โอเคครับ งั้นเราจะใช้เป็นพวกหลอดกาแฟนะครับ นี่ครับ คือข้างนอกมันมีแบบพวกงานศพกันนะครับ ก็ไม่ ไม่ใช่คนรู้จักผม ผมก็ไม่ยุ่งหรอกครับ แต่เสียงมันดังนะครับ ก็เลยหันกล้องไปดู นี่ครับ ใส่ไปอย่างนี้นะครับ กดมันลงไปเลยครับ เนี่ยครับ แล้วกดมันให้ลงนะครับ เอาให้ลงล็อกเลยครับ แล้วมันจะยิงน้ำไปอย่างนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ มันก็จะ อ่ะ ขอกดให้ลงครับ กดลงให้แน่นๆเลยนะครับ ถ้าเกิดกดแน่นมันก็จะดีมากนะครับ อ่า ก็ได้ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นน้ำตกให้น้องกบเล่นนะครับ เขาจะ น่าจะเป็นน้ำตกได้นะครับ น้ำมันตกลงมาครับ หรือเขาเรียกน้ำพุนะครับ ไม่รู้ ผมไม่ทราบนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ อ่า แล้วก็อันนี้ไว้ด้านข้างอย่างนี้นะครับ อ่า อืม สวยแล้วนะครับ อย่างนี้ แล้วก็มันก็จะเป็น ไอตัว ตะเกียบนี่มันเป็นออกนะครับ ออกขนาดเล็กนะครับ มันเป็นไม้ไผ่ครับ แล้วคือในตะเกียบมันจะเป็นรูๆนะครับ มันก็จะให้ออกนะครับ โอเค ใส่ไว้อย่างนี้ครับ อ่า นี่ครับ อ่า ผม เอ๊ะ แป๊บนึง นะครับ อืม เนี่ยครับ อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมลืมอะไร ผมลืมทำเป็น ที่วางเลี้ยงกุ้งนะครับ เออ ลืมได้ไงเนี่ย เดี๋ยวผมคงต้องไปตัดหลอดก่อนนะครับ โอเค ดึงหลอดออกก่อน มันแน่นนะครับ ผมต้องไปถอดปลั๊กปั๊มน้ำอีกแล้วครับ ขอไปถอดปลั๊กปั๊มน้ำก่อนแป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวขอเอาหลอดมาตัดก่อนนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ไปตัดหลอดมาแล้วครับ อ่า แล้วก็เราก็ต้อง ปักมันลงไปให้ให้จมนะครับ ไม่อย่างนั้นมันก็จะลอยขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะไม่เป็นน้ำตกให้นะครับ อ่ะ ต้องขอดึงออกก่อนนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็จะได้นะครับ แล้วผมก็ขอนไม้มาใส่ครับ ขอนไม้มันติดต้นไม้น้ำมาด้วยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กุ้งมาวางข้างบนได้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ใคร ใครจะทำตามก็ได้นะครับ โอเคไหมครับ เราก็จะได้ตู้อย่างนี้นะครับ ก็เลี้ยงได้ทั้งน้องปลาและน้องกบนะครับ กบใหญ่กว่ากบที่ผมเลี้ยงหน่อยนึงก็ได้นะครับ เป็นพวกฮอนฟอกหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค ข้างในก็จะเป็นปลาอยู่ได้นะครับ โอเค งั้นก็ เนี่ยครับ อย่าลืมเหยาะยาน้ำใสไปนะครับ แต่อย่าเหยาะเยอะนะครับ เพราะว่ากบไม่ชอบนะครับ ใส่เยอะไปกบอาจตายได้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอเหยาะก่อนนะครับ อ่า ขอเปิดฝาก่อนครับ คือฝามันแน่นนะครับ ต้องใช้แรงระดับพระเจ้านะครับ โอเค เหยาะไปสองหยดนะครับ ไม่แน่สองหยดอาจเยอะไปด้วยซ้ำนะครับ โอเคนะครับ เราก็ไม่ควรเหยาะเยอะนะครับ เหยาะพอประมาณ โอเคนะครับ ก็อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็รอพรุ่งนี้ครับ แล้วน้ำจะใสนะครับ โอเค เนี่ย โอเคนะครับ นี่ น้ำมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันก็จะใสนะครับ ใช้เวลาสักหน่อยอะครับ แล้วมันก็ถ้าเกิดไม่มีปั๊มน้ำมันก็ใสได้แค่แป๊บหนึ่งนะครับ ต้องมีแบบพวกกรองน้ำปั๊มน้ำนะ โอเคนะครับ ก็ นั่นนะครับ กบผมอยู่ตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับ มันน่าจะกลัวน้ำอยู่นะครับ เพราะว่าปั๊มน้ำมันยิงน้ำไปครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ที่มันกระโดดเนี่ยครับ เพราะว่าน้ำนี่เป็นแบบ ยาน้ำใสมันเป็นส่วนผสมที่กบไม่ชอบนะครับ ที่ลูกอ๊อดไม่ชอบนะครับ โอเค แต่บางตัวไม่เป็นไรครับ น่าเสียดายนะครับที่ว่าลูกออสตัวเก่าผมครับ ลูกออสยักษ์ผมอะครับ มันตายเพราะไอ้น้ำเนี่ยแหละครับ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดเสียงดังในคลิปอื่นนะครับ ก็มาจาก ออกมาโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ โอเค แล้วก็เนี่ยครับปลาทองผมนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยครับปลาฉลามหางไหม้ครับ โอเค ไม่แน่ก็อาจจะเอาเข้าตู้ไม้น้ำข้างๆนะครับ โอเค ก็ น่าจะมีประมาณนี้ครับ ใคร ที่อยากเอาไปทำตามก็ทำตามได้เสมอครับ และนี่ครับเป็นตู้ไม้น้ำผมนะครับ อ่ะ เนี่ยครับก็ ทั้งปลาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็หอยแอปเปิลเองก็ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวก็จะจบคลิปนี้แล้วครับ ขอจบไปด้วยภาพสวยๆอย่างนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ